สายฝนจากฟากฟ้า สู่ปวงประชาด้วยพระเมตตา พระราชทานฝนหลวงให้ปวงชนชาวไทย เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไป สิบห้า จังหวัดของภาคอีสาน ทรงทอดพระเนตรเห็นความแห้งแล้งอย่างรุนแรง ขาดน้ำในการดำรงชีวิตและในการเกษตร ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระองค์ ทรงสังเกตเห็นบางสิ่ง จนมีพระราชดำรัสว่า
เงยดูท้องฟ้า มีเมฆ ทำไมมีเมฆอย่างนี้ ทำไมจะดึงเมฆนี้ลงมาให้ได้ ก็เคยได้ยินเรื่องการทำฝน ฝนทำได้ มีหนังสือ เคยอ่านหนังสือ ทำได้
ทรงศึกษาค้นคว้าและวิจัยทางเอกสาร ทั้งด้านวิชาการอุตุนิยมวิทยาและการดัดแปลงสภาพอากาศ ซึ่งทรงรอบรู้และเชี่ยวชาญ เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ จนทรงมั่นพระทัย นับเป็นจุดเริ่มต้นของฝน และเป็นจุดสิ้นสุดความทุกข์ของชาวไร่ชาวนา อันเกิดจากน้ำพระราชหฤทัย
เพื่อบังคับให้ฝนตกในเวลาที่ประชาชนของท่านเดือดร้อน และต้องการน้ำฝน ไม่เพียงแต่ช่วยพวกเราคนเมืองในเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ยังช่วยในเรื่องการเกษตร ช่วยดับไฟป่า ให้น้ำกินน้ำใช้ เพิ่มน้ำในเขื่อนสำหรับผลิตไฟฟ้า
เพื่อให้เกิดฝน เป็นกรรมวิธีที่เหนี่ยวนำน้ำจากฟ้า ซึ่งต้องใช้เครื่องบินที่มีอัตราการบรรทุกมากๆ บรรจุสารเคมีขึ้นไปโปรยในท้องฟ้า เริ่มจากการตรวจสอบสภาพอากาศในพื้นที่ที่ต้องการให้ฝนตก อาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ เรียกว่าการโจมตีแบบแซนด์วิช มีสามขั้นตอน หนึ่ง ก่อกวน คือทำให้เกิดเมฆจำนวนมากในขั้นตอนนี้ไปกระตุ้นให้มวลอากาศเกิดการลอยตัวขึ้นสู่เบื้องบน เพื่อให้เกิดกระบวนการการชักนำไอน้ำหรือความชื้นเข้าสู่ระบบการเกิดเมฆ สอง เลี้ยงให้อ้วน คือเพิ่มขนาดเมฆให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นระยะที่สำคัญมากในการปฏิบัติการฝนหลวง เพราะจะต้องไปเพิ่มพลังให้กับการลอยตัวของก้อนเมฆให้ยาวนานออกไป สาม โจมตี คือเมื่อเมฆลอยอยู่บนพื้นที่เป้าหมาย เครื่องบินจะโปรยเกลือโซเดียมคลอไรด์และผงยูเรีย เพื่อเร่งให้เมฆกลั่นตัวเป็นฝน ประโยชน์ของฝนเทียมนั้น นอกจากจะช่วยในเรื่องการเกษตรและอุปโภคบริโภคแล้ว ยังช่วยในเรื่องเสริมสร้างเส้นทางคมนาคมทางน้ำ รวมทั้งช่วยดับไฟป่าได้อีกด้วย โครงการตามพระราชดำริฝนหลวงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลก และได้จดสิทธิบัตรในเวลาต่อมา ด้วยความสำคัญและความต้องการให้มีปฏิบัติการฝนหลวงช่วยเหลือทวีมากขึ้น ฉะนั้นเพื่อให้งานปฏิบัติการฝนหลวงสามารถปฏิบัติการช่วยเหลือเกษตรกรได้กว้างขวาง และได้ผลดียิ่งขึ้น และพัฒนาปฏิบัติการฝนหลวงมาจนถึงปัจจุบัน